นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเข้ามาเป็นมท.1 จนถึงตอนนี้เด้งอธิบดีไปแล้ว4 คน 4 กรมทั้ง4 คนล้วนแล้วแต่เติบใหญ่ในยุคภูมิใจไทยช่วงอนุทินชาญวีรกูลคุมมหาดไทยจนถูกเรียกว่าสิงห์น้ำเงินไม่ว่าจะเป็นนายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์อดีตผู้ว่าบุรีรัมย์ที่โดนเด้งจากอธิบดีกรมการปกครองเข้ากรุเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยก่อนเกษียณเดือนกันยายนนี้นายนฤชาโคสาศิวิไล อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ที่ถูกเด้งจากอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเข้ากรุเป็นผู้ตรวจมหาดไทยเป็นรายที่2นายพรพจน์เพ็ญพาสจากอธิบดีกรมที่ดินไปเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยแม้ว่านายพรพจน์ที่เหลืออายุราชการอีก1 ปีจะทำเรื่องขอย้ายตัวเองแต่ถึงไม่ทำเรื่องขอย้ายตัวเองยังไงก็ไม่รอดภูมิธรรมไม่เอาไว้อยู่แล้วเพราะฝ่ายเพื่อไทยและภูมิใจไทยไม่พอใจการแก้ปัญหาเรื่องที่ดินเขากระโดงกับเอาพายของพรพจน์มาตลอดและคนที่4คือนายภาสกรบุญยลักษณ์โดนเด้งจากอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรมใหญ่มหาดไทยไปเป็นผวจ.ระยองที่ถือว่าลดชั้นรัฐมนตรีอ้วนภูมิธรรมอยู่มาเดือนเศษเด้งและเชือดอธิบดีไปแล้ว4 กรมและต่อจากนี้ให้จับตาปฏิบัติการล้างบางสิงห์น้ำเงินล็อตใหญ่ในการแต่งตั้งโยกย้ายสิงห์คลองหลอดประจำปีข่าวว่าตอนนี้ภูมิธรรมและมท.1 กำลังทำข้อมูลอยู่โดยส่วนหนึ่งจะมีการรับฟังข้อมูลความเห็นจากสสเพื่อไทยและอดีตสสเพื่อไทยในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศจะได้รู้ว่าผู้ว่าราชการของจังหวัดนั้นๆเป็นอย่างไรและจะเอาใครขึ้นหรือเอาใครลงคาดว่าสิงห์น้ำเงินทั้งผู้ว่าและรองผู้ว่าจะโดนปรับเปลี่ยนโยกย้ายหลายสิบคนลือกันว่าภูมิธรรมจัดทัพสิงห์คลองหลอดประจำปีรอบนี้วางเกมยาวแบบหยั่งรากฝังลึกไม่ใช่แค่เอาผู้ว่าและรองผู้ว่าสายสีน้ำเงินออกจากตำแหน่งและจังหวัดหลักแล้วเอาสายแดงเพื่อไทยขึ้นแทนเท่านั้นแต่จะมีการจัดทัพลงลึกถึงระดับปลัดจังหวัดและนายอำเภอกันเลยโดยเฉพาะในจังหวัดพื้นที่สำคัญทางการเมืองของสีแดงเพื่อไทยก็จะดันเครือข่ายของตัวเองเช่นพวกสสในพื้นที่สนับสนุนให้เริ่มไต่เต้าเป็นนายอำเภอปลัดจังหวัดในพื้นที่สำคัญของเพื่อไทยเพื่อหวังผลการเมืองระยะยาว เพราะพวกนี้ส่วนใหญ่ก็อายุ 40-50 ปีต้นๆทำให้วางตัวไว้แล้วจะมีผลดีต่อเพื่อไทยในระยะยาวอีกหลายปีนี่คือแผนวางเกมยาวของเพื่อไทยในการเข้ามาจัดทัพข้าราชการมหาดไทยสำหรับโผแต่งตั้งโยกย้ายเลื่อนขั้นมหาดไทยรอบปี 2569 ทั้งระดับผู้ว่า รองผู้ว่า รองอธิบดี ปลัดจังหวัด นายอำเภอ แน่นอนว่ายิ่งหากเป็นสิงห์ดำรัฐศาสตร์จุฬารุ่นน้องภูมิธรรมก็ยิ่งได้รับการโปรโมทมากเป็นพิเศษ ส่วนว่าโผล้างบางสิงห์น้ำเงินที่เหลือโดยเฉพาะระดับ 40 มีใครบ้างที่อยู่ในบัญชีดำที่ภูมิธรรมเพื่อไทยรอจัดการ ขอฉายหนังตัวอย่างให้เห็น เช่น ณรงค์เทพเสนา ผวจ.อำนาจเจริญ ซึ่งชัดเจนว่าเป็นสายสิงห์น้ำเงิน และอยู่ในเป้าของรัฐบาลเพื่อไทยมานานแล้ว ว่าจะต้องจัดการ เพราะมีบัญชีแค้นกันอยู่ จากกรณีช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งตอนนั้น DSI ไล่บี้สอบสวนคดีหัวสว เพื่อต้องการถอนรากถอนโคนสวสิงห์น้ำเงิน ตอนนั้นอนุทินยังเป็นมท.1 อยู่ โดย DSI ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่หลายจังหวัด เพื่อหาข้อมูลการหัวสว ตั้งแต่ระดับอำเภอจนถึงจังหวัด และอำนาจเจริญก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่ DSI มีข้อมูลว่ามีสิ่งผิดปกติ จึงมีการส่งคนไปที่อำนาจเจริญ เพื่อหาข้อมูลและหาพยานที่เป็นพวกผู้สมัครสวของจังหวัด ปรากฏว่าณรงค์ผวจ.อำนาจเจริญทำหนังสือด่วนที่สุดถึงปลัดกระทรวงมหาดไทยฟ้องว่า DSI ลงพื้นที่สอบสวนแบบผิดปกติ มีการบังคับอดีตผู้สมัครสวอำนาจเจริญ ให้ยอมรับว่าหัวเลือกตั้งสวข่าวว่าภูมิธรรมรองนายกที่เป็นประธานบอร์ดคณะกรรมการพิเศษ และพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการยุติธรรม ฉุนมากในตอนนั้น แต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะอนุทินคอยให้ท้าย ดูแลคุ้มกันให้อยู่ แต่มาตอนนี้อำนาจในมหาดไทยเปลี่ยนขั้ว ภูมิใจไทยไม่ได้เป็นรัฐบาล ทำให้ชื่อของณรงค์ผวจ.อำนาจเจริญ มีสิทธิ์โดนเช็คบิล ชัดเจนว่าณรงค์อยู่สายสีน้ำเงิน เพราะเติบโตในยุคอนุทิน ขึ้นจากรองผู้ว่าตราด ขยับไปเป็นรองผู้ว่าอำนาจเจริญ ตามด้วยผวจ.อำนาจเจริญจนถึงปัจจุบัน เพราะได้แรงหนุนจากเจ๊สุขสำรวยวันธนียกุล สส.อำนาจเจริญ สายตรงศักดิ์สยามชิดชอบน้องชายเนวิน ที่ตอนนี้ขึ้นมาเป็นแกนนำพรรคภูมิใจไทยในภาคอีสานอีกคน หลังเลือกตั้งที่ผ่านมาพาภูมิใจไทย ชนะเลือกตั้งสส.อำนาจเจริญยกจังหวัด ได้มา2เก้าอี้ จนเพื่อไทยแค้นจัด ทำให้ผู้ว่าณรงค์เป็นอีกหนึ่งชื่อที่ติดโผ อาจโดนเด้งเข้ากลุ่มผู้ตรวจมหาดไทย เพราะอำนาจเจริญว่าไปแล้ว เป็นจังหวัดเล็ก การย้ายไปจังหวัดอื่นก็ไม่ใช่การเช็คบิล หากภูมิธรรมจะลงดาบ ก็อาจส่งไปเข้ากลุ่มผู้ตรวจมหาดไทย และยังมีปรัชญาอุ่นเพชรวรากร ผวจ.นครพนม ที่เป็นที่รู้กันว่าได้แรงหนุนจากบ้านใหญ่นครพนมตระกูลโพสุ ของสุภชัยโพสุ แกนนำพรรคสีน้ำเงินนครพนม ที่เป็นคู่แข่งกับมณพรเจริญศรี รัฐมนตรีช่วยคมนาคมสสนครพนม ยิ่งหากดูที่มาที่ไปก็ชัดเจนว่า ผู้ว่านครพนมคนปัจจุบันสายสีน้ำเงิน เพราะเคยเป็นปลัดจังหวัดบุรีรัมย์สายตรงเนวินชิดชอบ จนดันไปเป็นรองผู้ว่ากาฬสินธุ์ตามด้วยรองผู้ว่าชลบุรี รองผู้ว่านครพนม และขึ้นเป็นผู้ว่านครพนมเมื่อปลายปีที่แล้ว 2567 โดยลือกันว่าเจมณพรรัฐมนตรีช่วยคมนาคม หัวหน้าทีมนครพนมเพื่อไทย มีชื่อคนที่จะดันเป็นผวจ.นครพนมคนใหม่ รอส่งให้ภูมิธรรมเร็ววันนี้แล้ว รวมถึงชื่ออื่นๆที่อยู่ในโผกลุ่มเสี่ยง เช่นนายปิยะปิจานำผู้ว่าบุรีรัมย์สายตรงเนวินที่เติบโตในพื้นที่ตลอดจากนายอำเภอมาเป็นปลัดจังหวัดบุรีรัมย์รองผู้ว่าบุรีรัมย์จนมาเป็นผวจ.บุรีรัมย์เมื่อปีที่แล้ว นอกจากนี้ยังมีอีกหลายจังหวัดที่อยู่ในลิสต์เช่นผู้ว่าในพื้นที่ภาคใต้หลายคนที่ทางเพื่อไทยเชื่อว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการร่วมวางแผนการเลือกสวในหลายจังหวัดภาคใต้จนทำให้มีสวสีน้ำเงินภาคใต้เข้ารอบสุดท้ายจนได้เป็นสวสีน้ำเงินกันหลายคน รวมถึงมีข้อมูลพบว่าเป็นสิงห์น้ำเงินที่ใกล้ชิดกับแกนนำภูมิใจไทยสายใต้เช่นพิพัฒน์รัชกิจประการอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานทำให้ผู้ว่าภาคใต้หลายคนอาจไม่รอดถ้าเคลียร์ตัวเองไม่ได้อย่างไรก็ตามเก้าอี้ผู้ตรวจการกระทรวงมหาดไทยปีนี้มีเกษียณ3คนและคงมีผู้ตรวจบางส่วนก็จะย้ายออกจากกลุ่มไปเป็นผู้ว่าทำให้หากจะล้างบางสิงห์น้ำเงินเด้งผู้ว่าสีน้ำเงินไปเป็นผู้ตรวจมหาดไทยหมดก็ไม่ได้เก้าอี้ไม่พอมันก็ต้องมีผู้ว่าสีน้ำเงินบางคนยังได้เป็นพ่อเมืองเป็นผู้ว่าต่อไปแต่อาจลดชั้นจากจังหวัดใหญ่ไปจังหวัดเล็กหรือย้ายไปอยู่จังหวัดอื่นที่ไม่ใช่ฐานเสียงหลักของภูมิใจไทยโพลบิ๊กคลองหลอดปีนี้ไฮไลท์หลักก็คือสิงห์น้ำเงินทั้งหลายจะมีชะตากรรมอย่างไร